ป้ายยา EP 1 นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมจะมาป้ายยาทุกๆคนนะครับ ใครที่กำลังอยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเกม Hacking นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการป้ายยา ดีๆนั่นเองนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ก็ จะเขียนเป็นแบบexternal นะครับ แล้วก็ทำเป็น overlay นะครับ โดยใช้ตัวMGUI นะครับ ในการrender ตัวเมนูนะครับ หรือว่าตัว UI ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่ฟังก์ชันที่ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็จะมี2D box นะครับ แล้วก็ health bar armor นะครับ แล้วก็ line นะครับText info นะครับ crosshair นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันทั่วๆไปก็อย่าง God mode นะครับ เกราะไม่จำกัดนะครับ กระสุนไม่จำกัดนะครับ ยิงรัวนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรนะ ไม่มี recoil นะครับ ลดแรงดีดนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ผมจะทำกับตัวเกมที่ ก็ผมก็จะทำกับเกมนี้นะครับ เกม Assault Cube นะ โอเค เดี๋ยวจะรันให้ดูนะ ทีนี้ ตอนนี้ เมนูนะครับที่ ตอนนี้ ฟังก์ชันที่ใช้ได้นะครับ ก็ จะมีแค่2D นะครับ 2D box นะ แล้วก็Health bar นะครับทำแล้วก็Armor bar นะครับ มี line มี text info นะครับ แล้วก็ crosshair นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวผม ให้ดูแค่ตัว ESP กันก่อนแล้วกัน คืออย่างฟังก์ชันอื่นนะครับ อันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะ ก็คือ ไอ้พวกskeleton นะครับ ไอ้พวกโครงกระดูกเนี่ย อันนี้คือเกมเนี้ยผมหาค่า ตำแหน่งของโครงกระดูกไม่เจอนะ ก็เลย ยังไม่ได้เอามาโชว์เนาะ เดี๋ยวเอาไว้ในตอนหน้าแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมขอ stop ตัวบอทไว้หน่อยแล้วกันนะ พาไปดูกันว่า ตัวที่เขียนขึ้นมาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ แน่นอนครับก็จะมีกรอบเนาะ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มี health bar นะครับ ถ้าเกิดผมยิงไปเนี่ยตัวหลอดเลือดนี่ก็จะลดลงนะครับ แล้วก็อีกหลอดหนึ่งเนี่ยคือหลอดของเกราะนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเนาะ ก็จะบอกชื่อของ player นะครับ แล้วก็ บอกจำนวนเลือดนะครับ แล้วก็ เกราะมีอยู่เท่าไหร่ เต็มเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ถือปืนอะไรอยู่นะครับ แล้วก็มีกระสุนอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลอง เอาบางอย่างออกให้นะครับ อันนี้ก็ปิดเป้ากลางจอนะครับ ปิด text นะครับ แล้วก็อาจจะปิด armor bar นะครับ line อันนี้ก็เป็น มันจะโชว์จากด้านบนของจอนะครับ ลงมานะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีเขียวเงี้ย มันก็จะเป็นของทีมเรานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสีแดงก็จะเป็นทีมศัตรูนะ ก็ถ้าเกิด อยากจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะ จากสีแดงอาจจะเป็นสีอื่นก็ได้ เป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ ทีมเราจะเป็นสีอะไร สีชมพูก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ สีประมาณนี้แล้วกัน นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สามารถเอาพวกtext info นะครับ ออกมาได้เนาะ ประมาณนี้ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆยังไม่ได้ทำนะ โดยเฉพาะตัว skeleton นะครับ อันนี้คือผมพยายามทำแล้ว แล้วก็ มันหาค่าตัวโครงกระดูกไม่เจอ ก็เลย ค้างไว้นะ แล้วก็ ฟังก์ชันที่ผมได้ทำไว้ก็มี God Mode นะครับ เกราะไม่จำกัดเห็นไหมแล้วก็กระสุนไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ยิงรัว แล้วก็ no recoil นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน จึ๊บ เห็นไหม อันนี้ยิงรัวเลยนะครับ แล้วก็ไม่ดีดด้วย แต่ว่ามันจะถีบถอยหลังหน่อยนะครับ ก็มันก็ไม่หน่อยแหละ <laughs> ก็ ถอยหลังแบบ แรงมากๆนะครับ ประมาณนี้ ยิงนิดเดียวก็ตายแล้วนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ชึบชึบ ทีนี้ เดี๋ยวเปิด <coughs> ให้บอทมันเดินได้นะ ดู เห็นไหมครับ กระสุนมันก็จะค่อยๆลดไป ถ้าเกิดตัวบอทมันยิงนะครับ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ในคลิปนี้ก็ป้ายยาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะศึกษาเรื่องนี้ก็ ผมมีคอร์สสอนอยู่แล้วนะครับ ก็ดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret.